สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ หรือว่าช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel ค่ะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำเลยนะคะ เข้าสู่ KF's Xtra นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นคลิปที่ Extra คือเพิ่มเติมเข้ามานะคะ ถือว่าอยู่ในหมวดหมู่ KF's Xtra อยู่ดีนั่นเองนะคลิปนี้ชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะบอกอะไรกับเรา ถือว่าเป็นคลิป random เมื่อสมัยก่อนอาจารย์เคยทำคลิป random อยู่ประมาณประมาณ สี่ห้า คลิปค่ะ แล้วก็ได้เลิกทำไป แล้วก็กลับมาทำเป็นพวก Pick a Card Pick a Stone เป็นกองไพ่กองหินที่คุณเลือกนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเอออยากนำกลับมาทำอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าอาจารย์เพิ่งได้ลงคลิปสั้นๆประมาณ สาม นาทีนะคะ ที่ลงทั้ง YouTube แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะบอกอะไรกับเรา แต่อันนั้นเป็นเวอร์ชันสั้น สาม นาทีเนาะ แต่อันนี้ถือว่าอยากมาจัดเต็มให้กับทุกท่านนะคะคลิปนี้ถือว่าเป็น random ก็คือไม่ว่าคุณเปิดคลิปนี้มาดูเมื่อไหร่ หรือว่าใครก็ตามแต่ที่ได้เปิดมาดูคลิปนี้นะคะ ถือว่าคุณจะได้รับคำทำนายที่อาจารย์จะทำนายดังต่อไปนี้นะคะ ฉะนั้นขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงายนะคะ ขอให้คุณดูเป็นแนวทางพอ เพราะว่าอันนี้ทำนายโดยภาพรวมคือกว้างอยู่ดีนะคะ ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจ คุณอาจจะได้ข้อคิดหรือสติกลับไปไม่มากก็น้อยนั่นเองนะคะ ฉะนั้นเรามาเริ่มฟังคำทำนายเลยนะคะ อาจารย์ทำนายจากไพ่พระพิฆเนศ ไพ่ทาโรต์ต่างๆนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะบอกอะไรกับเราในช่วงนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลย Relaxation, determination, empowerment, childlike expression, spiritual quest, Six of Swords, Judgment, the Strength, Six of Pentacles, Two of Wands, Ace of Wands, Two of Swords, the Death, King of Cups, Four of Wands, Justice, and the last one is Knight of Wands. พลังงานที่อาจารย์เห็นโหชัดเจนมากๆนะคะ ใครที่ถือว่าเปิดมาดูคลิปนี้ถือว่าคุณโชคดีมากๆ เพราะพลังงานมันขึ้นคำว่าสิ่งที่มันเลวร้าย สิ่งที่มันไม่ดีนะคะ มันกำลังจะพัดผ่านออกไป สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาตัวคุณแล้วนะคะ เพราะว่าพลังงานมันขึ้นคำว่าพัดผ่านออกไป เหมือนกับว่าสิ่งเลวร้ายมันกำลังล่องลอยออกไปตามสายลมนะคะ ปล่อยไปตามธรรมชาตินะคะ ออกไปนะคะ คือคนเราอะค่ะ มันก็ต้องเจอสิ่งทั้งดีและไม่ดีปะปนกันไปนะคะ อาจจะเจอบทเรียนที่อาจจะสอนเราในแต่ละวันนะคะ ที่แตกต่างกัน แต่ละคนอาจจะเจอเหตุการณ์ที่แตกต่างกันที่มาสอนตัวเรา มันเหมือนกับว่าบททดสอบอะไรที่เรายังไม่ผ่าน อันนั้นมันก็จะเข้ามาทดสอบเราอยู่เรื่อยๆ ฉะนั้นอาจารย์ขอให้คุณตั้งสตินะคะ ไม่ว่าอะไรเข้ามาให้มองว่าทุกๆอย่างที่เข้ามา มันไม่มีเหตุบังเอิญ มันจำเป็นต้องเข้ามาเพื่อมาสอนเรา เพื่อมาให้เราเรียนรู้นะคะ พลังงานกันเลยก็คือเกิดขึ้นคำว่าตัวเราเองนะคะ จะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายในช่วงนี้ เพราะพลังงานขึ้นคำว่าเกิดใหม่ การเริ่มต้นใหม่ การที่คุณช่วงนี้สติของคุณลดแล่น สติปัญญาของคุณดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา อาจารย์ก็เลยบอกว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นคำว่าฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอสำหรับตัวคุณ มันเป็นพลังงานของคำว่าโชคดีเข้ามา โชคดีในเรื่องใด คำว่าโชคดีของอาจารย์คือช่วงนี้ของคุณเนี่ย บางท่านเนี่ยถ้าสมมติว่า กำลังเครียดอยู่กับงาน มีปัญหาในเรื่องงาน มีปัญหาในเรื่องการหางานอยู่นะคะ ถ้าในกรณีบางท่านตอนนี้ไม่มีงานนะคะ หรือว่ารอคอยงานอยู่ พลังงานขึ้นคำว่ามีโอกาสที่จะได้กลับไปทำอะไรเดิมๆ หรือบางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่ามีคนชักชวนให้ไปทำงาน ถ้าคุณไม่เลือกงานจนเยอะเกินไป ถ้าคุณอดทนและตั้งใจที่จะหาอาจารย์เชื่อว่ามีโอกาสที่จะได้ ได้งานค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานที่อาจารย์เห็นว่า บางท่านเนี่ยอาจจะได้ของขวัญชิ้นโบแดง เอ่อของขวัญของแต่ละบุคคลก็ไม่เหมือนกัน บางท่านอาจจะแปลว่าได้งาน บางท่านอาจจะสอบผ่านสอบได้ บางท่านอาจจะแปลว่าเอ่อได้เจอคนดีๆ เจอกัลยาณมิตรนะคะ หรือว่ามีคนแนะนำแนะแนว เจอแนวทางในการทำหากิน ในการทำเงินต่างๆ เพราะว่าพลังงานที่เอ่อเห็นเนี่ยมันเป็นพลังงานคำว่าอดทนพยายาม แล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จคือสูงมากๆ คุณจะมีเสน่ห์มากๆค่ะช่วงนี้ เรียกว่าเสน่ห์ในเชิงที่ว่าไปไหนมาไหนคนนิยมชมชอบ แต่ก็ขอให้คุณระวังในเรื่องเสน่ห์ของคุณ เพราะช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีคนเข้ามาให้ความสนใจเรานะคะ หรือบางท่านอาจจะแปลว่ามีชื่อเสียงก็ได้นะ ในสายงานที่คุณทำนะคะ หรือบางท่านอาจจะแปลว่าตอนนี้เนี่ยคุณเป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้น ในเรื่องการทำงาน การทำเงินต่างๆนะคะ ฉะนั้นเป็นเป็นคำว่า มีแต่คนให้ความสนใจเรา หรือว่ายอมรับในศักยภาพของเรามากยิ่งขึ้น แต่มันอาจจะแปลได้อีกมุมมองนึงว่าพลังงานของบางท่านอาจจะมีการออกจากสิ่งเดิมๆที่มันไม่ใช่ อาจจะออกจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ดี จากคนที่ไม่ดีตาสว่างมากขึ้น เห็นธาตุแท้ของคนเข้าใจสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้น บางท่านอาจจะมีโอกาสนะคะที่ช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีบุตรมีลูกก็เป็นได้นะคะ และสิ่งที่อาจารย์เห็นได้ชัดเจนนะคะ ถ้าใครที่เป็นคนที่หมั่นกระทำความดี หมั่นสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ หรือว่าทำความดีในรูปแบบต่างๆ อาจจะเป็นความกตัญญู หรือเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น หรือช่วยช่วยเหลือสรรพสัตว์ หรือเป็นคนไม่คิดร้ายกับใคร ไม่พูดร้ายกับใคร อาจารย์บอกหนึ่งอย่างนะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอยู่เคียงข้างคุณดีมากๆ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาในรูปแบบคำว่า ความดีนั่นแหละเป็นเกราะป้องกันให้กับตัวเราอย่างมากนะคะ คือทำอะไรก็เหมือนกับว่าเอาตัวรอดได้ ทำอะไรก็ พอมีปัญหาอาจจะมีคนคอยยื่นมือมาช่วยเหลือเรานะคะ แล้วพลังงานของบางท่านอาจจะแปลว่าถ้าคุณกำลังจะเตรียมตัวไปต่างประเทศสำหรับบางท่านนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกท่านเนาะ ไปต่างประเทศไปเรียนต่อหรือไปทำทำงานนะคะ ถ้าคุณพร้อมใจพร้อมหลายๆอย่างพร้อมที่จะไป ถ้าคุณได้ตรวจตรวจแบบเช็คในเรื่องแบบสถานการณ์โควิดอะไรต่างๆนะคะ คือไปได้เลยนะคะ เพราะบางท่านเนี่ยอาจจะได้ดีที่ต่างประเทศ หรือว่าบางท่านอาจจะแปลว่ามีการเดินทางไปคนละจังหวัดในประเทศไทยก็ได้นะ แบบเดินทางข้ามจังหวัดกลับบ้านเกิด หรือบางท่านอาจจะแปลว่า งานของคุณต้องชีพจรลงเท้า คือเอาเอาเป็นว่าช่วงนี้ชีพจรลงเท้าแล้วดี หรืออาจจะแปลว่าบางท่านเนี่ยรู้สึกเครียดกับงาน อาจจะไปพักผ่อนบ้างนะคะ อาจจะไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้างอะไรเงี้ยก็เป็นได้ คือมันเป็นพลังงานคำว่าเดินทางแล้วคุณจะมีความสุข หรือเดินทางแล้วคุณจะได้รับผลประโยชน์ที่ดีมากๆสำหรับตัวคุณนั่นเอง แล้วพลังงานมันขึ้นคำว่าโดดเด่นในเรื่องวาทศิลป์การเจรจา โดดเด่นในเรื่องพวกออนไลน์ต่างๆก็ได้ หรือสื่อต่างประเทศต่างๆ หรือเป็นคำว่า ต่างประเทศต่างภาษาต่างๆนะคะ เพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่าความสำเร็จ แต่อาชีพอื่นก็ดีด้วยเช่นกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายก็ได้ อย่างเช่นหมอแพทย์พยาบาลประกันชีวิตประกันสุขภาพ เกี่ยวกับเรื่องของสวยงามของประดับตกแต่ง หรือเป็นอาชีพที่ต้องใช้ความคิดค่อนข้างเยอะ เป็นนักบัญชีก็ได้ หรือเป็นอาชีพที่ต้องวางแผนชีวิตให้กับบุคคลอื่น อย่างเช่นแบบอาจจะเป็นเหมือน คนที่ take care ดูแลแบบลูกค้า วี ไอ พี ต่างๆ หรือว่าจัดการวางแผน ต่างๆ เรื่องการเงินบัญชีอะไรเงี้ยให้กับผู้อื่นนะคะ หรือเป็นที่ปรึกษาอาจจะเป็นทนายความหรือว่าเอ่อเป็นคนที่ไกล่เกลี่ยเรื่องต่างๆ หรือเป็นที่ปรึกษาต่างๆจากค่อนข้างเด่น หรือว่าเป็นครูบาอาจารย์ก็ดี หรือคนที่ให้ความรู้ผู้ผู้อื่นนะคะ หรือว่าอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องการช่วยเหลือผู้อื่น อาจจะเป็นแบบ มูลนิธิต่างๆนะคะ หรือว่าเป็นอาชีพที่ต้องใช้ความคิดเยอะในช่วงนี้จะค่อนข้างดีนะคะ บางท่านอาจจะมองว่าเออมันเครียด มันอาจจะมีเรื่องที่แบบทำให้เราวิตกจริต แต่อาจารย์อยากให้คิดแบบนี้นะคะ ว่าชีวิตของคนเรามันมีขึ้นมีลง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวมันมีมุมสว่างเดี๋ยวมันมีมุมมุมมืดอะค่ะ มันเป็นเรื่องปกติทุกคนต้องเจอหมด แม้กระทั่งตัวอาจารย์ทุกคนเจอหมดค่ะ ฉะนั้น เราจะผ่านมันไปด้วยกัน ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปค่ะ มันมีอยู่แค่นี้นะคะ ขอให้คุณระลึกถึงแค่นี้เอาไว้นะคะ เพราะว่าอาจารย์เชื่อว่าสิ่งต่างๆดีๆจะเข้ามา ถ้าคุณมีสติคิดในแง่ดี แต่ไม่ได้มองให้บอกไม่ได้บอกให้มองโลกสวยนะ มองบนความเป็นจริงว่าไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราทุกอย่าง ไม่มีอะไร perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นพลังงานที่อาจารย์เห็นนะ มันเป็นพลังงานของคำว่า คุณมีโอกาสที่จะดึงดูดสิ่งดีจากความคิดของคุณ ถ้าคุณคิดไม่ดีก็จะนำพาอาจจะสิ่งไม่ดีเข้ามาก็ได้เราไม่รู้ได้ ฉะนั้นคิดแต่สิ่งดีๆหรือกระทำกรรมดีๆที่สุดนะคะ แต่ถ้าเราจะเป็นคนดีเป็นได้ เป็นแล้วดีมากๆ แต่เป็นแล้วเราต้องไม่เดือดร้อนนะคะ อย่าให้ใครมาเอาเปรียบเราได้นะคะ อีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นพลังงานเห็นไหมมันเกี่ยวกับเรื่องการทำบุญ การช่วยเหลือคนอื่น อาจจะเป็นการช่วยเหลือโดยที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองก็ได้ การให้วิชาความรู้ การให้กำลังใจผู้อื่น การเป็นที่ปรึกษาต่างๆ มันก็มันก็อาจจะทำให้เป็นเป็นบุญกุศลได้ แต่บางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยแนะนำนะทานมังสวิรัติหรือทานเจก็ได้ในทุกๆวันพระนะคะ วันพระมันจะมีประมาณ สี่ วันต่อเดือนถูกไหมคะ หรือว่าทุกๆวันเกิดของเราก็ได้ อย่างเช่นคุณเกิดวันจันทร์ทานวันจันทร์ เกิดวันศุกร์ทานวันศุกร์ เกิดวันอาทิตย์เกิดก็ทานวันอาทิตย์ ทานทั้งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือคือแบบอาจจะบางท่านอาจจะเป็นแค่หนึ่งมื้อก็ได้ บางท่านอาจจะหนึ่งวันต่อเดือนก็ได้ เอาที่เราสบายใจ เพราะพลังงานขึ้นคำว่าเกี่ยวกับเรื่องการละเว้นเนื้อสัตว์ต่างๆ จะยิ่งดีต่อตัวคุณนะคะ แล้วก็บางท่านเนี่ยถ้าสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่แล้วยิ่งดี แต่ถ้าบางท่านไม่สะดวกในการสวดมนต์นั่งสมาธิก็หากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิ วาดรูปวาดเขียนอยู่กับน้องหมาน้องแมวอยู่กับธรรมชาติ บางท่านอาจจะฟังเพลงปรับสมาธิใน YouTube มีเยอะแยะมากมาย ออกกำลังกายเล่นโยคะอะไรก็ตามแต่ที่เป็นงานอดิเรกที่เรารู้สึกว่าทำแล้วเราสงบจิตสงบใจมีสติอะค่ะแล้วเรามีความสุขไม่ฝืนตัวเองทำเลยนะคะ แต่ถ้าอยากสวดมนต์บททั่วไปอาจารย์แปะลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วเราเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านที่เป็นเสียงสวดของอาจารย์ก็ได้นะคะ มีเคล็ดลับต่างๆแปะให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลองไปหาดูข้างใต้นะคะ ใต้ description เลยนะคะอ่ะถัดไปที่อาจารย์เห็นบางท่านนะคะ มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต บางท่านอาจจะแปลว่ามีโอกาสที่จะได้เหมือนตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีมากยิ่งขึ้น นะคะหรือบางท่านอาจจะแปลว่าตอนนี้มีลู่ทางในการทำเงินมากขึ้นกว่าเดิม บางท่านอาจจะแปลว่ามีอาชีพหลักมีอาชีพเสริม หรือบางท่านอาจจะแปลว่าตอนนี้รายรับเข้ามาสองทาง เพราะว่าในเรื่องการเงินของคุณน่ะมันจะดีมากยิ่งขึ้น เพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่าสำเร็จนะคะ ใครมาดูคลิปนี้ถือว่าโชคดีมากๆ คุณเป็นคนที่โชคดีมากๆนะคะ แล้วก็หนึ่งอย่างที่อาจารย์ขอเลยคือขอให้คุณนะคะ พยายามถ้าสมมติเราโกรธเราโมโหเราเครียดนะคะ พยายามออกจากอารมณ์ตรงนั้นให้ได้นะคะ หรือว่าไปหาทำสิ่งอื่นที่มันมีความสุขหรือว่าอยู่คนที่มีพลังงานด้านบวกหรือเสพสื่อที่มีพลังงานด้านบวกมันจะช่วยได้เยอะนะคะ สิ่งเหล่านี้บางทีคนเราในแต่ละวันเราเจออะไรที่มันแตกต่างกัน เจออะไรที่เครียดบ้างก็คือบางที social detox ค่ะ ก็คือละจากสื่อโซเชียลทำอะไรอย่างอื่นที่รู้สึกว่าอยู่กับธรรมชาติดีที่สุดอาจารย์อยากแนะนำเนาะหรือนั่งสมาธิ เพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่าบางทีบางครั้งเราแบบเหมือนอารมณ์มันปี๊ดง่ายในบางจุด หรือรู้สึกอะไรไม่ได้ดั่งใจมันก็จะปี๊ดในบางจุดเท่านั้นเอง พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็เลยขึ้นเตือนขึ้นมาเท่านั้นเองนะคะ ถัดไปช่วงนี้นะคะ บางท่านเนี่ยถ้าสมมติว่าเรามาถามเรื่องความรัก ถ้าเรายังไม่พร้อมอย่าเพิ่งมีใคร แต่ถามว่ามันมีโอกาสที่จะมีความรักเข้ามาไหม มันมีโอกาสอยู่นะคะ บางท่านอาจจะเจอเป็นผ่านสื่อออนไลน์ แต่ขอให้คุณดูคนดีๆ ไม่ใช่ว่าทุกคนไว้ใจได้ หรือบางท่านอาจจะแปลว่าเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน อาจจะได้มีโอกาสได้กลับมาคุยกันก็เป็นได้นะคะ แต่บางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่าคุณคบกันมานานมากแล้วนะคะ บางท่านอาจจะแปลว่าตอนนี้เนี่ยความรักของคุณมั่นคงมากยิ่งขึ้น อาจจะถึงขั้นแต่งงานมั่นหมายหรืออยากมีบุตรมีลูกก็เป็นได้ หรือบางท่านอาจจะแปลว่ารับน้องหมาน้องแมวมาเลี้ยงก็เป็นได้นะคะ หรือว่าสัตว์เลี้ยงต่างๆก็เป็นได้ แล้วแต่บางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่าคนที่มันไม่ดีมันจะมีเหตุให้ออกไปค่ะ อย่างที่อาจารย์บอกทั้งความสัมพันธ์ฉันเพื่อน หรือว่าความสัมพันธ์ในเชิงที่กำลังคุยอยู่ หรือเป็นแฟนกันอยู่ ถ้ามันแบบมันมีอะไรบางอย่างที่มันไม่ดีอะค่ะ เหมือนสีมันเริ่มไม่เสมอกัน มันจะมีเหตุให้ออกไป แต่ถ้าคุณทั้งสองคนยังรักกันอยู่ ยังจับมือกันแน่นพอ ให้รีบปรับความเข้าใจกัน มันจะช่วยได้เยอะ เพราะว่าจริงๆพลังงานช่วงนี้มันเหมือนกับว่าขจัดคนที่มันไม่ใช่ออกไป เห็นอะไรบางอย่างได้ชัดแจ่มแจ้งมากยิ่งขึ้น เหมือนตาสว่างนะคะ ดวงตาเห็นอะไรมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่า แล้วก็คนดีๆก็มีโอกาสที่จะดึงดูดเข้ามาหาตัวคุณอย่างมากนะคะ แล้วก็พลังงานที่อาจารย์เห็นอีกหนึ่งอย่างก็คือ ช่วงนี้เนี่ยคุณจะสบายใจมากขึ้นไม่ว่าคุณทำอะไร มันเหมือนจิตใจของคุณจะร่มเย็นมากยิ่งขึ้น แล้วก็รวมถึงพลังงานขึ้นคำว่าสำเร็จ บางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่ากำลังสอบอยู่ หรือบางท่านอาจจะกำลังอ่านหนังสืออยู่ ช่วงนี้ถ้าคุณไม่ขี้เกียจคุณขยันนะ มีโอกาสสอบผ่านได้คะแนนที่โอเคเลย หรือบางท่านอาจจะแบบแค่ผ่านก็ดีใจแล้วอะหรือบางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยกำลังตั้งใจทั้งอ่านหนังสือทั้งเรียน ทั้งทำโปรเจกต์นู่นนี่นั่น คือค่อนข้างหนักนิดนึง แต่อาจารย์เชื่อว่าคุณจะทำสำเร็จ เพราะคุณเก่งอยู่แล้ว คุณมีความสามารถ คุณเป็นคนฉลาดนะคะให้ดึงพลังงานเหล่านี้เข้ามานะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งท้อนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มันพอทำไม่สำเร็จแล้วก็ให้จำคติประจำใจที่อาจารย์ชอบบอกทุกคนประจำเลยคือความพยายามครั้งที่หนึ่งร้อยหนึ่งอาจจะทำสำเร็จก็ได้ อย่าเพิ่งละทิ้งในครั้งที่หนึ่งร้อยนะคะ ฉะนั้นขอเป็นกำลังใจให้คุณสู้ๆ อย่าท้อถอยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่ออีกนิดนึงนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะบอกอะไรกับเราเพิ่มอีกไหม แต่จริงๆพลังงานของคุณค่อนข้างแข็งแรงนะ มันเหมือนกับว่าเป็นพลังงานดีๆ หรือจิตใจของคุณมันเหมือนจะเข้มแข็งหรือว่าได้เรียนรู้อะไรได้มากขึ้นกว่าเดิมในช่วงนี้จริงๆ เอาจริงนะ อ่ะ เรามาดูต่อนิดนึงว่าเขาต้องการจะบอกอะไรเราต่อไหม เห็นไหมสิ่งต่างๆที่มันไม่ดี มันเป็นมาลายสิ้นไปนะคะ สิ่งต่างๆดีๆ มันมีโอกาสที่จะเข้ามา เนี่ยพลังงานของบางท่านเนี่ย ถ้าเพิ่ง อ่ะ ต้องบอกแบบนี้นะ ไม่ใช่ว่าทุกคนนะ บางท่านอาจจะเพิ่งผ่านงานสีดำมา อาจารย์ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ ขอให้คุณอดทนสู้ๆนะคะ เดี๋ยวมันจะผ่านไปได้ มันอาจจะใช้เวลานิดนึง บางคนอาจจะต้องใช้เวลาทำใจหรือนู่นนี่นั่น หรือบางท่านอาจจะแปลว่าเพิ่งสูญเสียของรัก อ่า ให้ให้มองเป็นว่ามัน มัน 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 มันทุกอย่างมันมีมามีไปอะค่ะ ต้อง ต้องมองในแบบนี้ แล้วก็ขอให้คุณ อย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะคะ อาจารย์เชื่อว่าคนที่เขาหนักเขาเหนื่อยกับเรามันมีอีกเยอะมากนะคะ ให้ ให้มองในแง่ที่แบบว่า เออทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะอะไรบางอย่าง แล้วก็เดี๋ยวมันจะเป็นประสบการณ์ให้กับเราในอนาคต เราจะหันกลับมามองแล้วเรามายิ้มได้ว่าเฮ้ยเราผ่านมาได้นะคะ ฉะนั้นอันนี้เป็นพลังงานคำว่าบางท่านอาจจะเพิ่งผ่านอะไรมา แต่เดี๋ยวคุณจะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวมันจะฟื้นตัวเดี๋ยวจิตใจของคุณจะเข้มแข็งนะคะ อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้คุณสุดๆเลยนะคะ เพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะ แต่ช่วงนี้เห็นไหมบางท่านเนี่ยมันขึ้นดาบขึ้นมาหมดเลย อาจจะแปลได้เหมือนกันว่าบางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่าต้องฝ่าฟันในช่วงนี้เยอะก็ได้ มันเป็นแค่จังหวะช่วงชีวิตหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ แต่มันก็จะดีขึ้นหลังจากนี้นะคะ เพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่าถ้าสมมุติว่าคุณเองได้ข้อคิด ได้บทเรียน ได้สิ่งต่างๆ ได้ได้ขยัน ได้อดทน พลังงานขึ้นแบบนี้ขึ้นมาเลยค่ะ Ace of Wands ขึ้นมา มันคือความสำเร็จ ขึ้นโอกาสใหม่ๆ ขึ้นสิ่งดีๆที่จะเข้ามาหลังจากนี้นะคะ ไพ่ขึ้นว่าคุณจะเป็นที่รัก เป็นที่เมตตา มีแต่คนรักสนับสนุน มีคน support มีคนมีคนคอยหนุนหลัง สิ่งที่มันไม่ดีมันจะพัดผ่านออกไป คนที่มันไม่ดีจะเดินออกไป หรือบางท่านอาจจะแปลว่าออกจากบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ใช่ หรือบางท่านอาจจะแปลว่าจบจากโปรเจกต์เดิม ไปทำโปรเจกต์ใหม่อ่ะหรือเป็นเหมือนตัวคุณเองเหมือนได้อัปเดตเวอร์ชันอ่ามากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะ แล้วพลังงานขึ้นคำว่าบางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยคุณทำอะไรคุณจะเหมือนมีสติมากยิ่งขึ้น แล้วคุณจะเข้าใจอะไรบางอย่างเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ พอสุดท้ายเนี่ยบางท่านเนี่ยถ้าขยันอดทนมากๆ เรื่องการเงินของคุณเข้ามาดีมากๆเนี่ยอุดมสมบูรณ์ในเรื่องการเงิน อุดมสมบูรณ์ในสิ่งต่างๆ อุดมสมบูรณ์ในด้านจิตใจของคุณมีความสุขมากยิ่งขึ้น บางท่านอาจจะแปลว่าดึงดูดในเรื่องการเงินเข้ามาที่ดีมากๆนะคะ แต่มันมาจากความสามารถนะ เงินเหล่านี้เนี่ยมันมาจากสิ่งที่คุณควรจะได้ มันเหมือนมาจากความขยัน จากความสามารถของเรานะคะ บทสรุปสุดท้ายนะคะเป็นยังไงบ้าง Page of Pentacles ขึ้นมา Knight of Swords ขึ้นมานะคะ King of Swords มันเป็นความมั่นคงนะคะ มันเป็นความมั่นคง พลังงานขึ้นคำว่าในเรื่องความคิดต่างๆ เดี๋ยวมันจะดีมากยิ่งขึ้น ไพ่ขึ้นคำว่าเนี่ยเห็นไหมคุณเองเนี่ยคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนฉลาด เดี๋ยวมันจะฝ่าฟันได้ แล้วรวมถึงเสน่ห์ของคุณล้นมากจริงๆนะคะ คือช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าในเรื่องความคิดความอ่านของคุณน่ะ มันอาจจะเป็นเสน่ห์ในตรงจุดนี้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องสวยต้องหล่อต้องดูดีเสมอไป แต่มันเกิดจากการที่เราคิดดีทำดีอะค่ะ มันก็เลยเกิดก่อเกิดให้มันเป็นเหมือนความความแบบความรู้สึกดีๆ พลังงานดีๆ ที่มันหมุนรอบตัวเรา เป็นพลังงานเหมือนพลังงานเหมือนนางฟ้าเทวดาอะไรเงี้ยมันอยู่รอบตัวเรา ฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แค่อยากเตือนคุณเฉยๆว่าอะไรที่มันไม่ดี ทุกอย่างมันเกิดแบบ happen for a reason นะคะ มันเกิดเพราะว่ามันมันมีเหตุต้องเกิด มีเหตุต้องทำให้เราได้รับประสบการณ์ แต่หลังจริงจากหลังจากนี้อะค่ะ ฟ้าหลังฝนมันก็สดใสเนาะ พลิกฟื้นจากร้ายกลับกลายเป็นดี ฉะนั้นช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะเจอปาฏิหาริย์ดีๆ เจอข่าวดีที่จะเข้ามา ฉะนั้นขอให้คุณอดทนพยายามในสิ่งต่างๆ อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้คุณมากๆ ใครที่เปิดมาดูคลิปนี้คุณถือว่าแบบโชคดีมาก เพราะว่าคุณจะได้พลังงานดีๆกลับไป แล้วก็รวมถึงคุณอาจจะ ได้ข้อคิดอะไรเล็กๆน้อยๆกลับไปเท่านั้นเองนะคะะก็ขอให้คุณมีความสุขนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะทำคลิปอื่นๆตามมาเรื่อยๆให้กับทุกท่านได้รับฟังรับชมนะคะ อันนี้ก็ถือว่าดูเป็นคลิปสั้นๆ แล้วก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ที่ได้รับได้เข้ามารับชมในคลิปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต้องการที่จะบอกอะไรกับเราที่เป็น random นะคะ เดี๋ยวอนาคตก็คงได้เจอกันอีกนะคะ วันนี้ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้มีสอง ไอ จี นะคะ แต่แนะนำให้ติดตามตัว ไอ จี กิ่งฟ้า Official สองสี่หกห้า นะคะ ลาไปก่อนนะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ